สวัสดีครับผมเบสกิติศักดิ์คงคาเภสัชกรและแพทย์แผนไทยครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการอโรคยา 101 รายการที่จะชวนทุกคนมีสุขภาพดีแบบมีเหตุผลไปด้วยกันครับเราจะตอบคำถามทั้งเรื่องโรคเรื่องยาและอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสุขภาพวันนี้นะครับชวนทุกคนมาตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าน่าจะคุ้นหูมากๆนะครับแล้วก็เป็นปัญหาของสังคมไทยเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูงนะครับเวลาเราเริ่มอายุเยอะขึ้นนะครับหรือคนแก่นะครับหรือป่วยใดๆก็ตามเนี่ยว่าแพ็กเกจของโรคที่คนมักจะเป็นเนี่ยชื่อที่ขึ้นมาในหัวเลยก็จะมีไขมันความดันเบาหวานนะครับโอ้โหเป็น3โรคคลาสสิกที่ใครต่อใครก็มักจะเป็นกันนะครับยิ่งไปโรงพยาบาลนะครับวันจันทร์เนี่ยคนเยอะๆเนี่ยนะครับคนจำนวนมากก็จะมาด้วย3โรคนี้นะครับเพราะว่าเป็นโรคที่พื้นฐานมากๆนะครับแล้วก็เป็นโรคกลุ่มที่ไม่ติดเชื้อนะครับที่น่าจะพบมากที่สุดในสังคมไทยนะครับวันนี้ชวนมาตั้งคำถามกับทุกคนว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยถ้าไม่อยากกินยาทำยังไงได้บ้างครับ คำถามต่อไปนะครับแล้วความดันโลหิตสูงเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วมันส่งผลต่อชีวิตยังไงได้บ้างนะครับก่อนอื่นต้องเล่าก่อนนะครับว่าความดันโลหิตเนี่ยเป็นเหมือนวิธีการวัดสัญญาณชีพประเภทหนึ่งของมนุษย์นะครับก็คือวัดว่าเลือดของเราเนี่ยมีความดันอยู่เท่าไหร่นะครับหน่วยที่ใช้วัดเนี่ยนะครับเขาจะวัดเป็นมิลลิเมตรประหลอดนะครับเป็นหน่วยของความดันนะครับแล้วเวลาวัดเนี่ยจะวัด2ตัวนะครับเรียกว่าความดันตัวบนกับความดันตัวล่างความดันตัวบนกับตัวล่างเนี่ยคนปกติจะอยู่ที่120 80เริ่มคุ้นแล้วใช่ไหมครับ120 80เนี่ยเป็นเลขปกตินะครับแต่ถ้าเป็นความดันโลหิตเนี่ยต้องสูงกว่า140 90นะครับ2ครั้งที่วัดต่อเนื่องกันนะครับเช่นวัดครั้งนี้3เดือนข้างหน้ากลับไปวัดใหม่นะครับคือส่วนใหญ่เวลาเราเจอครั้งแรกว่าสูงเนี่ยหมอจะบอกว่ากลับไปดูแลตัวเองก่อนนะครับแล้วมาวัดใหม่ถ้ามาวัดใหม่ครั้งที่2แล้วยังสูงอยู่เนี่ยก็จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับคราวนี้ก็จะมีเลขตรงกลางว่าอ้าวแล้วถ้าสูงกว่า120ไม่ถึง140สูงกว่า80ไม่ถึง90เป็นยังไงนะครับในวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเขาจะเรียกระยะนี้ว่า pre hypertension นะครับหรือว่าระยะก่อนจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับก็เรียกว่ามีอาการนั่นแหละนะครับเพียงแต่ยังไม่ชัดเจนหรือว่ายังไม่มากนะครับอาจจะปรับปรุงพฤติกรรมก็พอนะครับหรือบางครั้งเนี่ยความดันโลหิตสูงเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะครับบางคนเนี่ยไปพบแพทย์นะครับตื่นเต้นนะฮะหรือบางทีกว่าจะไปหาหมอต้องรอบางคนต้องวิ่งไปขึ้นบันไดเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับความดันก็สูงขึ้นเป็นปกติได้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาความดันโลหิตสูงเนี่ยอย่างแรกที่เราเจอคือจะให้นั่งพักก่อนวัดใหม่นะครับแล้วถ้าวัดครั้งแรกยังสูงอยู่นะครับอีก3เดือนข้างหน้าวัดอีกครั้งนะครับว่ายังสูงอยู่หรือเปล่านะครับคราวนี้นะครับตัวความดันโลหิตสูงเองเนี่ยนะครับมีอันตรายยังไงบ้างผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าทั้งไขมันความดันเบาหวาน3โรคคลาสสิกของเราเนี่ยนะครับจริงๆไม่ได้เป็นโรคที่ส่งผลอันตรายโดยตรงนะครับเพียงแต่มันเป็นเหมือน สัญญาณชี้ไปถึงโรคแทรกซ้อนที่จะตามมาภายหลัง เอาง่ายๆคือถ้าเรามีความดันโลหิตสูงวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายทันทีนะครับ แต่ไอ้ภาวะความดันโลหิตสูงต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับ จะส่งผลให้อนาคตเราเกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆ ได้นะครับ ความดันโลหิตสูงนะความหมายตรงตัวเลยครับ คือเลือดเรามันไหลแรงขึ้น ความดันแรงขึ้นนะครับ รวมไปถึงภาวะที่เส้นเลือดขยายตัวมีน้ำคั่งอยู่ในร่างกายเยอะๆเนี่ยความดันที่วิ่งอยู่ในเส้นเลือดเนี่ยมันแรงขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดตามมาคือจะทำให้เส้นเลือดของเราต้องทำงานหนักนะครับ เส้นเลือดของเราที่ทำงานหนักเนี่ยนำไปสู่การฉีกขาด เปราะบางหรืออักเสบนะครับ ผลที่เกิดตามมาได้หลายอย่างมากนะครับ อย่างแรกก็คือที่เห็นได้ชัดตรงตัวสุดก็คือโรคไตนะครับ เพราะว่าโรคไตเนี่ยเป็นโรคที่ทำงานเกี่ยวกับเส้นเลือดอยู่แล้วนะครับ หลอดเลือดอยู่แล้วนะครับ เมื่อหลอดเลือดทำงานหนัก ไตก็อาจจะมีปัญหาในการกรองได้นะครับ รวมไปถึงโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ เส้นเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดในสมองอุดตันนะครับ เพราะว่าเวลาที่เส้นเลือดเหล่านี้นะครับ มีภาวะการอักเสบมากๆเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนผิวเราหรือว่าร่างกายเราที่มีอักเสบก็จะปวดบวมแดงร้อนนะครับ มีแผล มีสะเก็ดอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะครับ เวลามันเกิดไปนานๆนะครับ มันก็จะเกิดภาวะอักเสบร้อยวันพันปีนะครับ ไอ้สะเก็ดเหล่านี้หรือเกล็ดเลือดเหล่านี้มันสามารถหลุดไปในร่างกายได้นะครับ ถ้ามันหลุดไปที่สมองไปอุดตันในสมอง ก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ถ้าไปอุดตันที่หัวใจก็เป็นเส้นเลือดในหัวใจอุดตันนะครับ ก็เป็นอันตรายต่อมา รวมไปถึงโรคหัวใจนะครับ ถ้าร่างกายเรามีน้ำในร่างกายเยอะๆ แรงดันที่ต้องใช้ทำงานเนี่ยต้องบีบเยอะๆนะครับ หัวใจก็ทำงานไม่ไหวทำงานหนักนะครับ ก็ทำให้เกิดโรคหัวใจล้มเหลวได้นะครับ ความดันโลหิตสูงนะเป็นโรคที่เหมือนเป็น intermediate นะครับ เป็นสื่อกลางที่นำไปสู่โรคแทรกซ้อนที่อันตรายอื่นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือต้องควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในภาวะปกติให้ได้ เพราะนั่นหมายถึงความเสี่ยงที่จะเป็นโรคแทรกซ้อนที่น้อยลงนั่นเองครับ คราวนี้หลายคนเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าอ่ะงั้นไม่อยากแล้วไม่มีใครอยากเป็นความดันโลหิตสูงนะครับคำถามคือแล้วไอ้ความดันโลหิตสูงเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับผมก็จะขอแยกง่ายๆก็คือมีปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกนะครับปัจจัยภายในเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มากับตัวเราเองนะครับอาจจะแก้ไขไม่ได้นะครับเช่นพันธุกรรมอายุเพศนะครับเชื้อชาตินะครับของแบบนี้นะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็ขึ้นกับลักษณะตามสภาพทั่วไปนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยปัจจัยภายในเนี่ยมักจะไม่ได้ส่งผลรุนแรงคือไม่ได้ทำให้ความดันโลหิตสูงเราขึ้นได้แบบโอ้โหทะลุ200เนี่ยยากมากๆนะครับเพราะว่าร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีลักษณะแบบไหนก็ตามนะครับมักจะมีรูปแบบการดูแลสมดุลในร่างกายอยู่แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญกว่าคือปัจจัยภายนอกมากกว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยแหละเป็นปัญหาหลักที่ทำให้ความดันโลหิตสูงนะครับพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่หรือพฤติกรรมที่เรารู้ทั้งหลายทั้งแหล่ว่าทำแล้วสุขภาพจะไม่ดีส่วนใหญ่ก็ส่งผลต่อความดันโลหิตสูงทั้งนั้นนะครับตั้งแต่นอนน้อยนะครับเครียดนะกินเกลือนะครับกินไขมันมากเกินไป นะครับดื่มแอลกอฮอล์นะครับไม่ออกกำลังกายนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการเบื้องต้นง่ายๆนะครับเวลาไปพบแพทย์วันนี้สมมติเป็นคนป่วยหน้าใหม่เลยนะครับหมอก็จะบอกว่าให้แก้ไขพฤติกรรมก่อนนะครับเน้นกินผักมากขึ้นนะครับกินอาหารที่มีประโยชน์ลดการกินเกลือการกินเค็มนะครับออกกำลังกายทานน้ำมากๆนะครับน้ำเปล่านะครับลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับลดการสูบบุหรี่นะครับพวกนี้ส่งผลหมดเลยนะครับแล้วก็ตามหลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเนี่ยสามารถลดความดันได้เยอะมากนะครับขีดเส้นใต้นิดนึงนะครับว่าความดันโลหิตเนี่ยเป็นโรคที่รักษาให้หายได้นะครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยสมมติถ้าเราความดันโลหิตสูงมากขึ้นแล้วนะครับเราดูแลตัวเองนะครับบางคนเนี่ยลดน้ำหนักนะครับออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับจนสามารถควบคุมตัวเองให้กลับมาอยู่ในภาวะปกติแล้วเนี่ยความดันอยู่ในภาวะปกติเราก็จะหยุดยานะครับเป็นโรคที่ไม่ต้องกินยาตลอดไปนะครับการที่เราไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิตเนี่ยก็ช่วยลดภาระของร่างกายเรานะครับในการกำจัดยาขับทิ้งยาใดๆนะครับก็ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดูดีขึ้นด้วยนะครับผมจะขอขยายลึกลงไปนะครับว่าถ้าวันนี้มีภาวะความดันโลหิตสูงแล้วแหละนะครับเกิน 140 90 แล้วแหละแต่ไม่อยากกินยาอยากดูแลตัวเองก่อนนะครับทำยังไงได้บ้างนะครับข้อแรกนะครับคือการลดน้ำหนักนะครับบอกเลยว่าวิธีนี้เห็นผลมากๆนะครับเหมาะสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับแล้วมีภาวะความดันโลหิตสูงด้วยนะครับการลดน้ำหนักเนี่ยสามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ดีมากนะครับใครที่มี BMI มากกว่า 25 นะครับ BMI เนี่ยก็คือน้ำหนักตัวนะครับหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลัง2นะครับใครที่มี BMI เกิน 25 เนี่ยจะอยู่ในช่วงภาวะอ้วนนะครับ BMI เกิน 25 เนี่ยนะครับถ้าลดน้ำหนักได้ 1 กิโลกรัมเนี่ยนะครับตามงานวิจัยเนี่ยบอกว่าสามารถลดความดันโลหิตนะครับตัวบนได้ 1 มิลลิเมตรประหลอดนะครับเช่นวันนี้150นะครับเราก็ประมาณได้เลยว่าถ้าลดน้ำหนักได้1กิโลเนี่ยก็จะเหลือ149นะครับดังนั้นเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วอ่ะงานวิจัยบอกว่าถ้าลดน้ำหนักลงได้10กิโลนะครับสามารถลดความดันโลหิตตัวบนได้ถึง5ถึง20มิลลิเมตรประหลอดนะครับซึ่งเยอะมากๆนะข้อที่2นะครับคือการกินอาหารที่ช่วยลดโรคความดันโลหิตสูงนะครับจะมีชื่อเฉพาะคือ DASH นะครับหรือ Dietary Approach นะครับ to Stop Hypertension นะครับก็มีชื่อเรียกโดยเฉพาะเรียกว่า DASH ก็ได้นะครับการกินอาหารแบบนี้นะครับก็คืออาหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงนะครับแล้วก็จะช่วยลดความดันโลหิตได้นะครับ1สำคัญที่สุดก็คือลดเกลือลดโซเดียมนะครับเพราะว่าการกินโซเดียมเยอะนะครับจะทำให้ร่างกายเนี่ยสะสมน้ำไว้เยอะ2คือลดไขมันไม่ดีออกนะครับได้แก่พวกไขมันอิ่มตัวนะครับไขมันรวมคอเลสเตอรอลต่างๆทั้งหมดนะครับก็พยายามลดไขมันลงนะครับ3นะครับก็คือเพิ่มโปรตีนเข้าไปนะครับเพิ่มโปรตีน4ก็คือเพิ่มแร่ธาตุที่มีประโยชน์นะครับเช่นแคลเซียมโพแทสเซียมแมกนีเซียมนะครับแล้ว5นี่สำคัญมากคือเพิ่มไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์หรือพวกผักนะครับก็เป็นสารนะหรือเป็นกลุ่มอาหารสารอาหารที่ช่วยลดความดันโลหิตได้ดีมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยพอมาพูดถึงกลุ่มที่2นะครับก็คือการดูแลเรื่องอาหารการกินเนี่ยถ้าเรากินได้ตามหลักตามนี้นะครับก็ช่วยลดความดันโลหิตได้ข้อที่3นะครับผมจะขีดเส้นใต้เน้นไปที่การลดโซเดียมนะครับ โซเดียมเนี่ยถือเป็นภัยร้ายแล้วก็เป็นตัวร้ายพระเอกสำคัญมากๆของความดันโลหิตสูงนะครับบางคนเนี่ยจะเจอว่าน้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับไขมันไม่ได้เยอะหุ่นดีนะครับแต่ปรากฏว่ามีความดันโลหิตสูงนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่ากินโซเดียมเยอะนะครับตัวโซเดียมเนี่ยทำให้ร่างกายเราคั่งน้ำตัวบวมได้นะครับแล้วอาหารไทยเนี่ยก็มักจะเป็นอาหารที่มีเกลือเยอะนะครับตามคำแนะนำเนี่ยเราจะแนะนำว่าไม่ให้รับประทานเกลือเกินวันละ 2,300 มิลลิกรัมต่อวันนะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยกินเกลือเยอะๆนะปกติแล้วเราลดปริมาณเกลือลงมานะครับควบคุมเหลือน้อยกว่าวันละ 2,300 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยเราสามารถลดความดันโลหิตได้ลง 2-8 มิลลิเมตรประหลอดเลยนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนลดน้ำหนักได้8กิโลเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการลดเกลือเนี่ยสำคัญมากนะครับข้อที่4ครับนั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะครับการออกกำลังกายที่เราแนะนำเนี่ยคือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกคือไม่ได้ออกบอกให้ไปเต้นแอโรบิกอย่างเดียวนะครับแต่หมายถึงว่าออกกำลังกายให้หัวใจและปอดทำงานดีขึ้นก็คือการออกกำลังกายอะไรที่มันต่อเนื่องนะครับคือการออกกำลังกายเนี่ยหลักๆจะมี2แบบคือแบบแอโรบิกกับแบบ weight training นะครับ weight training คือการยกน้ำหนักเนอะออกกำลังกายต้านกับเครื่องนะครับแต่แอโรบิกเนี่ยคือการออกกำลังกายที่วิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานนะครับเล่นกีฬาเลยนะครับพวกนี้เนี่ยถ้าเราออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะค้นพบว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างต่อเนื่องเนี่ยสามารถลดความดันตัวบนได้ 4-5 มิลลิเมตรประหลอดนะครับและลดความดันตัวล่างได้ 2.5 ถึง 5 มิลลิเมตรประหลอดนะครับก็ลดได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันส่งผลช่วยลดความดันก็จริงแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่านั่นก็คือการช่วยลดน้ำหนักด้วยนะครับซึ่งการลดน้ำหนักเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญเนอะโดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยนะครับลดได้10กิโลเนี่ยลดได้20มิลลิเมตรประหลอดนะครับคือเยอะมากๆนะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับคือการงดละเลิกนะครับลดละเลิกการดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะค้นพบว่าผู้ป่วยนะครับหรือผู้ที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยเมื่อลดแอลกอฮอล์นะครับสามารถลดความดันได้ประมาณ5มิลลิเมตรประหลอดได้ทันทีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแอลกอฮอล์ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญหนึ่งมากๆที่ส่งผลทำให้ความดันโลหิตสูงนะครับนอกจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดไปแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหลายคนอาจจะสนใจนั่นก็คือการรับประทานสมุนไพรเพิ่มเพื่อดูแลเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงนะครับวันนี้จึงขอพูดถึงสมุนไพรสักตัวแล้วกันนะครับยกมาให้นะครับเพื่อที่หลายคนอาจจะตั้งคำถามเนอะก็จะยกตัวอย่างมะรุมมาให้นะครับมะรุมเนี่ยเป็นพืชที่หลายคนน่าจะรู้จักนะกินในครอบครัวนะครับกินในบ้านในครัวกันอยู่แล้วนะครับบางคนกินกับอะไรนะน้ำพริกนะก็มีนะครับมะรุมต้มกับน้ำพริกนะครับแต่ตัวมะรุมเองนะครับหลักๆของเขาเลยนะครับคือมีฤทธิ์ในการช่วยขับปัสสาวะวันนี้ถ้าป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยไปพบแพทย์นะครับยากลุ่มแรกๆที่จะได้ก็คือยาขับปัสสาวะนะครับเหมือนกันครับวันนี้เนี่ยตัวยาที่ปลอดภัยมากๆก็คือมะรุมนะครับเพราะว่าเวลาใช้เนี่ยนะครับก็ช่วยออกฤทธิ์ในการขับปัสสาวะนะครับทำให้ลดเกลือในร่างกายลดปริมาณน้ำในร่างกายนะครับร่างกายกลับเข้าสู่สมดุลแล้วความดันโลหิตก็จะลดลงนั่นเองนะครับงานวิจัยที่ผมหยิบยกมานะครับน่าสนใจมากๆก็คือมีการทดลองโดยการรักษาโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ด้วยยาแผนปัจจุบันเนี่ยเดี่ยวก่อน 1 กลุ่มนะครับส่วนอีกกลุ่มเนี่ยนะครับก็คือรอให้กินยาแผนปัจจุบันไปได้ 3 เดือนนะครับแล้วก็กินมะรุมเสริมเข้าไปนะครับค้นพบว่าการกินมะรุมเสริมเข้าไปเนี่ยไม่ได้มีอันตรกิริยาระหว่างยานะครับแต่มะรุมเนี่ยไปสามารถช่วยลดอาการข้างเคียงของยาแผนปัจจุบันได้แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าผู้ป่วยที่ต้องกินยาแผนปัจจุบันนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าผมยกตัวอย่างงานวิจัยนี้มาเนี่ยเพราะว่าสำคัญมากๆก็คือรู้สึกว่าโดยปกติเนี่ยคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยมักจะกินยาแผนปัจจุบันร่วมอยู่แล้วนะครับผมก็เลยพยายามหยิบงานวิจัยที่กินร่วมกันระหว่างมะรุมกับยาแผนปัจจุบันมานะครับเพื่อพิสูจน์ว่าจริงๆเนี่ยสามารถทานด้วยกันได้นะครับนอกจากนั้นยังช่วยเสริมฤทธิ์ในการลดอาการข้างเคียงทำให้ผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกมีสุขภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับความดันโลหิตเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาของคนไทยมากๆอย่างหนึ่งเลยนะครับแน่นอนครับวันนี้ไม่มีใครอยากจะความดันโลหิตสูงเนาะแต่วิธีการที่ง่ายที่สุดในการดูแลสมมติว่าความดันโลหิตมันสูงไปแล้วทำยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสิ่งนี้สำคัญนะสำหรับตัวผมเองนะครับผมรู้สึกว่าสำคัญมากกว่าการกินยาซะอีกนะครับเพราะว่าถ้าเราปรับพฤติกรรมดีๆเนี่ยเราสามารถไม่ต้องกินยาก็ได้นะครับยกเว้นบางคนที่อาจจะป่วยจากพันธุกรรมนะครับหรือมีโรคร่วมพิเศษอื่นจนทำให้ไม่สามารถควบคุมความดันได้เนี่ยอันนี้ก็หลีกเลี่ยงได้ยากแต่ถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับรวมไปถึงการเลือกทานสมุนไพรที่มีประโยชน์ก็สามารถเสริมฤทธิ์การรักษาหรือลดความดันโลหิตให้กลับมาสู่ภาวะสมดุลหรือว่าปกติได้นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับเหมือนเดิมครับงานวิจัยที่ผมหยิบยกมาผมจะใส่ไว้ใน description นะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพสอบถามกันเข้ามาได้เสมอนะครับหัวข้อไหนน่าสนใจผมจะหยิบยกมาตอบให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปแล้วโอกาสหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับอโรคยา101ในหัวข้อไหนอย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ